สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผม Sho Chanel วันนี้ก็ มาอยู่กันในเกม Roblox Map Netherworld นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำออก้านะ ซึ่งเงื่อนไขการทำออก้าก็จะมี เดี๋ยว มาที่ Smart Brain ก่อนนะครับ อย่างแรกที่เราต้องไป ทำ quest ก็คือ quest นี้ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ quest นี้ให้ได้ก่อนเพื่อทำอันนี้ได้ก่อนนะครับ ทำเอาไรเดอร์ตัวนี้ให้ได้ก่อน นี่ ก็คือต้องได้เดลต้ามาก่อนนะฮะ ก็คือต้องได้ตัวนี้มาก่อน ตัวนี้ก็แค่ อ่าเรา quest แล้วก็ลงไปตี ไอเดลต้านะฮะ เงื่อนไขการเสกคือใช้นี่สิบสองอัน เดี๋ยวนะ นี่นี่ใช้นี้สิบสองอันเดี๋ยวไหนวะ อันนี้นะฮะใช้นี้สิบสองอัน นี่มาเสกตรงนี้นะครับ เสกเสร็จก็ตีเสร็จก็ขึ้นไปส่งเฟสนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้เดลต้าอีกรอบมันจะให้มาอยู่แล้วนะ อยากได้เดลต้าอีกรอบก็จะมี quest ตรงนี้ให้รับของเดลต้าอยู่ ก็ไปตีก็รับเสร็จก็มาตีเดลต้าแล้วก็รับ quest ข้างบนนี้ตรงนี้ที่เดิมนะ ทำ quest ตรงนั้นเสร็จแล้วรับ quest ตรงนี้หนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็จะให้ คอมมันก็จะให้เราไปลงดันบอร์ดออกกา ก็คือ อันนี้นะฮะ dungeon ออกกา ซึ่งผมถ้าผู้เล่นใหม่ผมแนะนำให้เอาเพื่อนไปด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นดันยากมาก อันนี้หนึ่งครั้งรับ quest เสร็จ แล้วก็มารับ quest ตรงนี้ quest นี้จะให้เราลงดันออก้าสิบครั้งนะครับ ตามนั้น มันจะให้เราลงดันออก้าสิบครั้ง แล้วก็นี่ พอทำแล้วเสร็จก็มารับ quest ออก้าตรงนี้นะฮะ ออก้าเสร็จเราก็จะไปลงดันออก้ากัน แต่ว่าผมอาจจะตัดไปตอนที่แบบว่าช่วง quest ต่างๆ ออก้ามีทั้งหมดสาม quest นะครับ สาม phase โอเคผมจะตัดไปที่ phase แรก โอเคนะนี่ก็ phase แรกนะครับ อยู่ไหนวะ นี่นี่ phase แรกตีแป๊บเดียวเองไม่เท่าไหร่ โอเคผมขอตัดไปเฟสที่สองเลยแล้วกันโอเคนะก็จะใกล้ถึงเฟสเฟสสอง สวัสดีครับที่ตัว สองสี่หนึ่ง นั่นคือจะเข้าเฟสสอง สบาย กว่าผมจะทำได้ไม่ยากจัดเลยเออ ก็ ถึงต้องติดลิขสิทธิ์เนี่ย แล้วที่ ผ่านโฆษณานะ ก็จะมีร้านไทย อยากจะมาดูแล้วก็จะ มีตัวสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งซึ่งคือนี้คือเฟสสามนะครับ อย่างแรก จะต้องไปเอาตัวควาย โอเค เราจะตัวนี้ตายเลยนะครับ โอเคนะครับเราก็ต้อง ต่อไปก็ก็มาตีตัวนี้เดียวๆ ตีไปเรื่อยๆ แล้วก็มีอาทิตย์แค่หนึ่งตัว ก็ตีไปเรื่อยๆ ใส่ครับ แต่ว่าแค่นี้ เราตีไปเรื่อยๆ โอ้โหไอ้เหี้ยตีไม่อะไรเป็นเศษ เออตีไปเรื่อยๆนะ ตีจนได้ของออก้า ใครเล่นเกมนี้อยู่ ผมก็ ถ้าผมลง ที่ เข้าไปเลย โอเคเสร็จ quest แล้วนะครับ ได้อะไรมากำไรแดง บอสออก้านี่เป็นอะไรที่ได้เยอะของเยอะจัดเลย ได้หลายๆอย่างจัดเลย อะไรเมื่อกี้ ส่วนไหนอ่ะ ไม่ได้ใช่นี่กล้อง อันนี้คือพวกนี้ได้มาจากออก้าหมดเลยนะ หรือว่าเป็นไอ้นี่อันนี้ก็ได้จากออก้า นี่ไง อันนี้คืออะไรอ่ะ เฟซของนักวิทยาศาสตร์บอดี้หายาก โอเค เนี่ยนะครับเฟซเราก็เสร็จนะฮะ แล้วก็กดที่เฟซไรเดอร์แล้วก็กดรับออก้าเลย เอ้าทำไมอ่ะ เฟซก็เสร็จแล้วนี่ทำไมรับไม่ได้ คุณลบการกระทำของคุณก่อน คือยังไงอ่ะ อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ๋อ เราก็จะได้มานะครับ เออผิดตัวกด เราก็จะได้ตัวนี้มา คาเมนไรเดอร์ออก้า ดูดิว่าใส่ของตัวนี้ได้หรือเปล่า ชื่อออก้า อันนี้ออก้าอ๋อนี่ยังใส่ไม่ได้ระดับต่ำเกิน แล้วก็ใส่นี้ไปก่อนก็ท้าไปข้างล่าง แล้วก็จะได้มานะครับคาเมนไรเดอร์ออก้านะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ วิธีการทำออก้านะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็อย่าลืมรับชมกันด้วยนะ